ลูกชายเท่ง-หม่ำเคลียร์ใจ เรียกได้ว่าเป็นทายาทนักแสดงตลกชื่อดังด้วยกันทั้งคู่สำหรับโง่เฮงลูกชายของเท่งเถิดเทิงและมิกซ์เพไทยหรือมิก วี เค แอล ลูกชายของหม่ำจกมกซึ่งจะเห็นเลยว่าสองครอบครัวนี้สนิทกันมากเรียกได้ว่าสนิทเหมือนญาติกันเลยทีเดียวแถมสองหนุ่มยังมีภาพความสนิทออกมาให้ได้เห็นตั้งแต่เด็กแต่เมื่อโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์เหล่านั้นแล้วจนทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ที่เคยทำคลิปช่อง YouTube ด้วยกันก็ได้ลบคลิปออกไปแล้วด้วยงานนี้โง่เฮงจึงได้นัดมิกซ์ออกมาเจอซึ่งทั้งคู่ก็ได้เคลียร์ให้ฟังชัดๆเลยว่าไม่ได้มีปัญหากันหรือทะเลาะกันรุนแรงเพียงแต่ลบคลิปเพราะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ซึ่งโง่เฮงบอกว่าจริงๆคนถามว่าทำไมเราไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยกันเราไม่ค่อยเจอกันเลยเราทะเลาะกันหรือเปล่าและทำไมถึงลบคลิปเก่าของเราคือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกมันมีปัญหาลิขสิทธิ์มิกซ์บอกว่าใช่และพอผมมานั่งดูคลิปแล้วผมก็รู้สึกว่าดูรุนแรงเกินไปโง่เฮงบอกว่าจริงๆตอนนั้นเราก็เพิ่งทำ YouTube ด้วยแล้วตอนนั้นต่างคนต่างก็มีไฟของตนเองเป็นแบบวัยรุ่นอะเนอะโง่เฮงกับมิกเคยทะเลาะกันจริงไหมมิกบอกว่าหมายถึงทะเลาะแบบพี่น้องใช่ไหมถ้าทะเลาะกันแบบพี่น้องเคยมีโง่เฮงบอกว่ามีตอนเด็กๆก็เคยตอนไปเรียนที่นิวซีแลนด์ก็เคยเพราะเราเป็นญาติกันเหมือนเกิดมาเราก็เจอกันแล้วอะอยู่ด้วยกันมันเป็นเด็กผู้ชายแล้วมึงอยู่ชั้นบนกูอยู่อีกชั้นจำได้ไหมบางคนร้อนบางคนหนาวบางคนอยากฟังเพลงไอ้นี่เปิดเสียงดังบางคนจะอาบน้ำก่อนซึ่งนอกจากจะได้เคลียร์เรื่องนี้กันแล้วทั้งคู่ยังได้เปิดใจเลยว่าการเป็นทายาทนักแสดงตลกนั้นไม่ง่ายเลยเพราะต้องเจอกับคำดูถูกตลอดว่าเกาะพ่อกินและของต่างๆที่ใช้อยู่นั้นคงใช้เงินพ่อซื้อซึ่งทั้งคู่ก็ได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันและตั้งใจเดินหน้าทำตามความฝันของตนเองต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ